ไป
ไปลุย ขึ้นโลด ไปนำไปเลยนำไปเลย
อันเนี้ยเดี๋ยวที่เป็นบันไดอ่ะแล้วก็เดี๋ยวที่อีเชเทพแม่งวิ่งไปมั่วตัว จำได้ป่ะแล้วกลางคืนด้วยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
ได้
รับผิดชอบด้วยแล้วกันในเทพ
<laughs>
กูกลัวค้างอีกอยู่แล้ว เสียงนก นี่เอาแค่เบื้องต้นนะเริ่มต้นเลย เออนั่นเสียงนกจริงๆด้วย ไปหมดยัง หมดยัง
ยังแดงอยู่นะ
กลัวไงอยู่ประเทศมัน
อีกตัวหนึ่ง โอเคเคลียร์แล้ว
เอาไงไม่ต้องรื้อใช่ไหม
ไม่ต้องรื้อแล้วไปเลย
ไม่ต้องรื้อก็ไปทางนี้ นี่ นี่ ไปนำไปเลยบ้า
ไป <laughs>
ไอ้มันเข้าไปก่อนสิค่อยปิดเออ
โอเคเออ
Master, we are not alone.
<laughs>
วิ่งกลับมาเปล่า
กลับมามันคิดว่ามันไม่กลับมาเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปิดตู้ขังเลยเหรอ
มันไม่ได้ขังเอ๊ะ เราก็บอกว่าเราเอาปลอดภัย
อ๋อโอเค
เราต้องเอาความปลอดภัยเป็นหลัก เพื่อนเรามันก็ต้องบี้หมามาแล้ว เห็นไหม เทพกูการันตีว่ากูปลอดภัยเทพไม่ต้องกลัว ยิงหมา
ให้ เอาทีละชั้นนะ
อย่าไปเชื่อมัน ไม่ยอมหรอก
เอาทีละชั้นนะทีละชั้น
หมดยัง
ไม่รู้ลองวนชั้นนี้ดูก่อนดิหมดยัง แต่กูไม่รื้อของละ ไปตามช่อง
เอาของที่ควรรื้อก็รื้อสิ
เอาแต่หนังสืออุ้ยตกใจมาจากไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิมาจากไหนวะ
<laughs> มาจากข้างบนป่ะ
มาจากไหน
งั้นเดี๋ยวเราไปปิดประตูก่อนละกัน ปิดประตูแล้วกั้นบล็อกไว้เลย
เสียงตัวแหกปากมาละ ใจไม่รื้อกล่อง
แป๊บหนึ่ง ซ่อมปืนก่อน ตอนนี้อ่ะรื้อใช่ไหมเนี่ยนึกว่าจะไม่รื้อ
ไม่ก็รื้อเป็นอย่าง
อ๋อรื้อเป็นนิดหน่อยใช่ไหม
ๆรื้อเฉพาะไอ้พวกสำคัญอะพวกตู้พวกกล่องพวกเนี้ย แต่ถ้าไอ้พวกขยะพวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่รื้อหรอก
อืม
เนี่ยพวกยาพวกอะไรพวกเนี้ยรื้อไปเถอะของมันได้ใช้
อือฮึ
แล้วบางครั้งมันมีหนังสือด้วย
อืม บางทีถังขยะก็มีนะหนังสือ
ก็แล้วแต่ก็จะรื้อก็ได้ ไม่รื้อก็ได้แล้วแต่เลย เลือกเอาแต่ว่าส่วนมากไอ้ถังขยะมันกว่า 90% มันไม่ใช่ไง
อืม
ไปลงลงไปวิ่งเลยเร็ว ไอ้นักวิ่ง
รื้อหมดแล้วเหรอชั้นนี้
อ่ะก็มึงบอกไม่รื้อ
เอาไม่รื้อก็ไม่รื้อ
มันไม่ได้วิ่งยิงมันวิ่งล่อ
แล้วก็วิ่งหนีออกมาใช่ไหม
เออ มันวิ่งเสร็จแล้วก็วิ่งวนวนวนแล้วก็ยิงยิงยิงแล้วก็เดินมา
อยู่ไหนวะเนี่ย
มาแล้ว
อยู่ตรงไหนตัว สองตัวด้วย
หาไม่เจอ หาไม่เจอ อยู่ในห้องฝั่งนู้น
อยู่ในห้องไหนสักห้องแหละ
แล้วทำไมซอมบี้เขานอนอย่างนั้นวะ ฝั่งนู้นไปยัง
ยัง
ซอมบี้มันตายกันตายท่าแปลก ย้าย ย้ายตายลง
ลงก็ลงไป ไปวิ่งมาล่อใช่ไหมแล้วเรารอตรงนี้ใช่ไหม บอยข้างหลังบอย มันวิ่งขึ้นมาเลยอะ
มันกลัวเราไม่มีส่วนร่วมซึ่งไม่ต้องไปต้องก็ได้เดี๋ยวกูก็ขังมึงเอง
อ๋อ
มันกระตุก ไม่ไหว ซอมบี้มันยังไม่ตีกูเลยอะ ซอมบี้มันก็บอกว่ากูก็กระตุก
อืม
ทำไมมันเยอะจังวะ
เออ
จากข้างล่างขึ้นมาด้วยมั้ง
โน่นตรงโน้นตัว โอเคชั้นนี้ ดูตามห้องด้วย แล้วก็ตัวแหกปากมาด้วย
เดี๋ยวยัง ไปลงลงลง
ยัง
ลงทางไหนล่ะ ลงทางไหน
เอ้า ดูแม่ น้ำดิเดี๋ยวลง
นี่ไงเทพอยู่ไหนอะอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เทพอยู่ฝั่งนู้น
ลงมาแล้วเนี่ย
วิ่งเลย
วิ่งดิ
ฮะมันลงได้สองฝั่งเหรอ
วิ่งเลย ใช่ใช่
กูเห็นตัวมันวาร์ปอ่ะ อย่างฮามีแต่แอนิเมชันกระสุนไม่ออก
โหทางซ้ายบอย
ไปกองเทพๆเนี่ย
ชั้นนี้
เสียงมันไพเราะและคุ้นเคย
<laughs> หมดแล้วใช่ไหม
ไปลง
อ๋อชั้นหนึ่งแล้วนี่ เรื่องหนังสือเรื่องหนังสือ ข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวรื้อตู้กับข้าวก่อน อ้าวตัวแหกปากมา
พอดีเลย ไกด์มาปิดตรงนี้ก่อนไกด์
ครับหนึ่ง
มันตีทางออกจนทะลุหมด
ทางไหน ครับหนึ่ง โอเคปิดแล้ว
ใช่เรารื้อของรอยเทพมันมาเคลียร์ข้างล่าง
แล้วฝั่ง อ่ะออกไม่ได้ว่ะ
นะติดกลัว
ติดเออเอาออกได้ละโดดข้ามมา
กูซื้อของอยู่
ห้องนี้ยังไม่ได้รื้อเลยรื้อก่อนนะเฮ้ยมีตัว
รื้อก่อนเลยปล่อยเทพเดี๋ยวมันก็ลงไปเคลียร์เองเรารื้อของดีกว่า
นี่ไงห้องเนี้ย เนี่ยเทพมาแล้ว
มึงลงไปข้างล่างสิจะมายิ่งอะไรกับพวกกูพวกกูจะรื้อของ จำได้ไหมที่มึงลงไปอ่ะ
ไหน อ้าวนี่ก็ชั้นสุดท้าย
ตามที่ ใช่ก็เนี่ยชั้นสุดท้ายลงไปข้างล่าง พวกกูจะรื้อของมึงลงไปเคลียร์เลย มันไม่ลงไปจริงด้วย มันสปอนบานเลย ไอเวน
ป่ะ
แล้วก็ตามที่คิดจริงๆด้วยไม่สามารถขยับได้
โอ้ย
ต่อมันยิงวิ่งไปเลย ไกด์รื้อหมดแล้วใช่ไหม
ยังกูมายิงตรงประตูนี่ละ
ไม่รื้อของอ่ะ หมดแล้วมั้งไกด์มึงรื้อหมดแล้ว
อืม
พวกของหลักๆรื้อหมดแล้วไปลงไปเคลียร์ข้างล่างเลย โอ้ยระเบิด
กูอยู่ตรงประตูเนี่ย อุ้ย โดนตบ ยิงไม่โดนเลย
มันหลบแบบดิจิตอลเปล่า
มันกระตุกแบบดิจิตอล
อืม
เหลืออีกตัวอยู่ไหนวะ
นะ
ไม่รู้ หาสิ
อ้าวมีเคลียร์พื้นที่ตรงไหนวะ
หา
เราพลาดอะไรมาหรือเปล่า
เยอะกูบอกเลย ไกด์เรามาเคลียร์ของดีกว่าตรงเนี้ยตรงกูเนี่ยเดินมา
อืม กำลังเดินไป
เปิดประตูได้ยังเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
มันยังไม่เคลียร์
มันยังไม่เคลียร์พื้นที่เลย พลาดไปตัวหนึ่ง ไม่ตัวไม่รู้ตัวสองตัวเปล่า
เราไม่เห็นขึ้นจุดสีแดงอ่ะจะรู้ไหมอะ
มันต้องใกล้ ไม่มี ไล่หาเลย
ซอมบี้ตีจนทะลุประตูแล้วนะ ไม่ใช่
ไปขึ้นข้างบนต่อข้างล่างน่าจะหมดแล้ว น่าจะพลาดจากข้างบน น่าจะมากกว่าหนึ่งห้องที่พลาดเนี่ย
ขึ้นข้างบน
กำลังขึ้นอยู่ ไปไล่ชั้นสองเลย เอ้ยชั้นสามเลยกูชั้นสองกูเคลียร์อยู่
ชั้นหนึ่งเราวนรอบหมดแล้วใช่ไหม
กูวนให้แล้ว
อันนี้ทางออก
ชั้นสามเคลียร์อยู่ป่ะ
กูอยู่ชั้นหนึ่ง ในห้องน้ำมีเปล่า
แต่ชั้นหนึ่งกูเคลียร์ให้แล้ว ขึ้นข้างบนเลย
เผื่อไม่หมด เผื่อไม่หมด อยู่ชั้นสองแล้ว
ชั้นสองเคลียร์แล้ว
อ๋อโอเค
ขึ้นชั้นสี่เลยสามเคลียร์
ตอนนี้อยู่ชั้นสามแล้ว เราขึ้นชั้นสี่ อยู่ชั้นสี่แล้ว ดูนอกระเบียงสิเผื่อมี
น่าจะชั้นกูนี่แหละ เหมือนเราไม่ได้เคลียร์ของเลย
อันนี้ชั้นสี่ นอกระเบียงไม่มี
ไม่มีนะฝั่งนู้น
Master, we are not alone.
ยูเทพมอนมาแล้วนะ นี่ไง เดี๋ยวมันจะเปิดประตูเลย
อ๋อ หมา ตึมเลย โอเค
เลย
เคลียร์แล้ว เอาของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกเลย เข้าไปเอาของใช่ไหม ป่ะ ลง อาเทพลง ตัวแหกปาก อยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า กูลงใต้ดินแล้วนะ ไอ้บอยไหนเนี่ย อยู่บน
ใต้ดิน
โอเคนะกูเปิดตัวแล้วนะ
อืม
อ้าวไม่ตายเว้ยเฮ้ยนี่บอยข้างหลัง
ตัวระเบิด วิ่งไปหามึงอะไกด์
ยิงอยู่ แล้วกูก็หนีมาทางถังขยะ
ไอเทพอยู่ไหนอะ
ยังไม่มา
ข้างหลังไกด์
หมดยัง
น้องหมา
หมาโดดขึ้นไปแล้วบอย
ไปตั้งพิกัด
นู่น ไปตั้งพิกัด694ทางไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนู้น